ยังรักเธอ แต่รู้ไหมอีกใจก็ท้อ ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานถึงไหน
เซอร์ไพรส์
เขานี่แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะเจ๊
ที่รัก
ที่รัก
โอ๊ย ไม่ตายละกลับมาเมื่อไหร่ทำไมไม่เห็นบอกล่ะคะ นี่ท็อปแฟนเจ๊เอง แล้วทำไมเหงื่อท่วมตัวขนาดนี้ล่ะเนี่ยฮะไปทำอะไรมา
ก็ผมรีบมาหาคุณไงครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
หิวมากด้วยเนี่ย
อ๋อเหรอตายละเดี๋ยวสั่งเตรียมให้หมดเลยนะ10 อย่างเลยดีไหม
อ่ะพี่ท็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีลีน่า ไปเล่นโยคะมาเหรอ
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยวยังไงลีน่าขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
หิวมากเลยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเตรียมของให้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง
ถ้าแกคิดจะแฉเรื่องฉันกับพี่ท็อปแล้วก็ ลืมไปได้เลยนะ แกนึกเหรอ ว่าเจเขาจะเชื่อแก ถ้าไม่อยากเดือดร้อนแล้วก็ อย่าเข้ามาแตะเรื่องผู้ชายของเจจะดีกว่า
ใครกันแน่ ที่แตะผู้ชายของเจ๊ อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่สิ เธอทำมากกว่าแตะซะอีก
นี่แก
เดี๋ยวเอาเถอะเอาเถอะ ฉันไม่ใช่คนที่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นหรอกนะ ถ้าคนนั้น ไม่มายุ่งเรื่องของฉันซะก่อน
ดาวว่าไงบ้าง
มันบอกว่าจะไม่พูดถ้าลีน่าไม่ไปแกล้งมัน
สวย และยังฉลาดอีก
นี่ ยังมีอารมณ์มาหูดำอีก
หึงเหรอ
หึง ลีน่ากับพี่ไม่ได้เป็นผัวเมียกันนะ เราอะนอนกันเพื่อที่จะแก้เบื่อเฉยๆ
รู้แล้วนะ แล้วตอนนี้ เบื่ออะไรยังล่ะ มาทำอะไรสนุกๆกันต่อไหมฮะ
เพิ่งมีคนจับได้ ไม่กลัวเลยหรือไง
ก็ดาวเขาบอกแล้วไงเขาจะไม่พูด
หนังเนี่ยมันไม่ได้ซื่อนะ ต้องจัดการขั้นเด็ดขาด เพื่อที่จะให้แน่ใจว่ามันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปพูดอีก
แต่ถ้าดาวจับได้ขึ้นมา แล้วเรื่องของเราสองคนไปฟ้องเจ๊ เราจะยิ่งซวยไปกันใหญ่นะ
ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องยืมมือคนอื่นช่วย
ดาว ช่วยยืนหน่อยได้ไหม
อ๋อค่ะ
ยังรักเธอ แต่รู้ไหมอีกใจก็ท้อ ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานถึงไหน
ดาวยิ้มไม่สดใสเลย
ทุ่มเทที่มี
ช่วยทำหน้าให้เหมือนว่าที่ Miss Perfect หน่อยสิครับ
ความดีสักครั้งทำให้เธอไปทุกอย่าง
ดาวต้องล้วงข้อมูลของการประกวดปีนี้มาให้ได้ ถ้าเรารู้โจทย์ว่ากองประกวดเขาต้องการอะไร ก็เตรียมตัวชนะใสๆ
แล้ว Miss Perfect เนี่ย ต้องเป็นยังไงล่ะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากรรมการเนี่ยเขาชอบแบบไหนแต่ในส่วนรายการที่ผมดูแลเนี่ยผู้หญิงที่ perfect ที่ผมตามหาเนี่ยจะต้อง ไม่บอก
เอ้า นี่แน่
ต้องตีกันเลยเหรอ
ก็บอกมาสิ บอกมาอยู่นี้เลยนะ นี่บอกว่าอย่านี่เลยเว้ย แล้ว ความ perfect ที่คุณมองหา มีอยู่ในตัวดาวบ้างไหมคะ
จริงๆผมว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ย ก็ perfect แบบที่เป็นอยู่แล้วนะครับ แค่ว่าต้องเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นพอ ดาวอ่ะ อย่าทำอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะ ทานต่อดีกว่า ยิ้มหน่อย
นี่ เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ ฉันขอกลับก่อนได้ไหมอ่ะพอดีเพื่อนฉันมีปัญหานิดนึงอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาต้องเจอฉันตอนนี้เลย
งั้นฉันไปส่งนะ
เอ้ย ไม่เป็นไรคือนายก็มีงานทำเยอะแยะแล้วเดี๋ยวฉันไปเองแหละ
ถ้าเกิดแกอยากจะช่วยฉันจริงๆอ่ะ ขอแค่แกเป็นชมพู่คนเดิมอย่าเปลี่ยนไปแบบดาวก็พอนะพู่
ยังรักเธอ แต่รู้ไหมอีกใจก็ท้อ ไม่รู้ว่าต้องรออีกนาน